ผู้เดินเนาะนี่ตำเจียวปกปกปกอย่างนี้ฮะ
แม่เจี๊ยบค่ะ
ป๊าด
ตำแจ่วก็เป็นอยู่เด้อ
แม่เจี๊ยบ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 โอ้ตำเจียวเป็นได้นี่เออแม่เสียเรือนวะนะ
บ่ได้ปล่อยเป็นอย่างเดียวเด้
ป๊าดคือมาแต่เช้าแท้ว่ะ
ฮะ
คือมาแต่เช้าแท้มื้อนี้
เอาวันนี้ก็บอกว่าวันปิดกองเนาะเราก็มาแต่เช้า
อืม ปิดกล่องนะ
ปิดกอง
มื้อนี้แม่เจี๊ยบนะคะ มาแต่เช้านะคะ มาแล้วก็
ตำแจ่วตำแจ่ว
ได้งานเลย
ได้งานเลย
<laughs> ได้งานเลยก็คือตำแจ่วนะคะ
เออ น้องสาวเป็นผู้อันครัวให้บอกพี่กับอันเนี้ยน้องสาวเคน้องเคน้องเค
นี่ อ๋อน้องสาว เค เนาะ
น้องเคเป็นผู้ครัว
อ๋อ
บัดนี้เอี้ยเป็นผู้ตำบัดนี้
ป๊าดนะเข้าขากันดีมาก <laughs> ทาง
เข้าขามาก
แม่คะแม่เจี๊ยบกระจาด
คุณก็คือ ยายรุ่นนะคะยายรุ่นกำลังจะซ่อมป่านะคน
โอเค
ก็จะเฮ็ดตำแจ่วเนาะแจ่วป่าบ่
ตำแจ่วโอเค
ป่นป่าอย่างนี้เลยทุกคนนะเดี๋ยวรอเบิ่งนะคะนี่เอ้าตอนนี้ก็คือแม่เจี๊ยบตำแล้วล่ะค่ะไปเดี๋ยวเข้าเบิ่งข้างในกันดีกว่า
กระจาดใส่ถ้วยเหรอคะ กระจาดนี่เรือ
ไปเดี๋ยวเข้าทางในกันทุกคน
ด้วย จะเอาไปทำอะไรหัวชิไค
นี่
โอ้จะมาหั่น
นี่ยายรุ่นนะคะ สวัสดีค่ะยายรุ
สวัสดีค่ะ
นทำอะไรคะมื้อนี้เฮ็ดเมนูหยังจ๊ะ
สิเฮ็ดแจ่วปลาจ้ะ
อ๋อแจ่วป่า
แม่นค่ะเฮ็ดแจ่ว
แจ่วป่า
นี่
ปลา
นี่เฮ็ดสามคนพุ่นเด้
วายพุ่นละเนาะมันยังแซ่บ
สามคนมาจ้ะ
แม่น
มีผู้เดินแน่เนาะ
เอา
ลิงน้อยนำบ่นี่
สีหยังก็หาเบิ่งตัวมันเห็นอยู่ว่ามีขนมแม่เนาะ
<laughs>
ซิพีเคเป็นผู้ขัว
อ๋อ
เออ
แม่เจี๊ยบเป็นผู้ตำ
จ้ะ
ผู้ป่นเป็นแม่รุ่น
<laughs> แบ่งหน้าที่นะ
เฮ็ดซอยกันหลายๆยังกินแซ่บ
มันยังแซ่บเป็นไง
เนาะ หลายคนซอยกันมันจึงแซ่บ
รวมแรงรวมพลังซอยกัน
สามคนเลยนะเนี่ย
นี่เอานี่ทุกคน
เอาตามให้
คุณยายก็คือซ่อมปลาเรียบร้อยนะคะ
เห็นไหม น่ะสาม
เห็นแล้ว
ตอนนี้ก็คือกำลังตำทุกคน
คนนะเขา ช่วยกัน
ไปให้เด็กๆเอามา
กำลังตำ
ไปให้เด็กๆ
แจ่วป่า
แจ่วปลา
เมนูมื้อนี้ แซ่บหลายทุกคน โดนๆได้กินฝีมือแม่เจี๊ยบนะคะ
ฝีมือการตำนี่บ่
กันตำ
<laughs> ฝีมือการตำ
<laughs> กินป่นปลาฝีมือแม่เจี๊ยบนะคะ
แม่เฮาใส่น้ำต้มบ่แม่หรือว่าเฮาเฮ็ดข้นๆแบบนี้
เนี่ยทุกคน หนึ่งเมนูแจ่วป่าทุกคน ทางพี่เฮ็ดอย่างน้อทางพี่นี่ ทำอะไรคะ
ทำยำปลากระป๋องกินเพราะว่ากินด้วยไม่ได้
กินด้วยไม่ได้ โอ้น่าสงสารจังเลยลกแค่มาสองเล่ม <laughs> ดีแล้วบอกวันนี้
น้ำปลานี่
เศร้าเจ็บแล้ว เนี่ย มีเด็กน้อยไปหลกแค้วนะคะเพิ่นกินน้ำบ่ได้ทุกคนมันเผ็ดเพิ่นว่ะก็เลยเฮ็ดนี่แหละยำปลากระป๋องกินนะคนนะโอ้ น่ารับประทานมากเลยอ่ะคนบ่ลกแขวแกกินได้บ่
ได้
อ๋อกินได้อยู่เนาะ200
200
บาท 2 บาทได้บ่
บ่ได้
ป้าสำนีหนึ่งก็ได้
2 บาทได้กินน้ำมัน
ไปกินน้ำมัน
ตอนหนึ่ง
เออได้เอาอยู่สะเอา2
จำ
บาทเด้อ พอได้จำน้ำ <laughs> บ่กินตอนเรากินน้ำก็พอแล้ว <laughs> เอานี่แหละเมนูของคนโรคแขวนะคะ เมื่อคืนนี้เพิ่นกินข้าวต้มป่าเด้ มื้อนี้เพิ่นกินปลากระป๋องทุกคน
อิ่มแล้ว ข้าวต้มอุ่นแล้ว
อิ่มเลยบ่ อุ่นแล้วเนาะเออมื้อนี้ก็กินข้าวต้มป่ากับปลากระป๋อง นี่แหละยำปลากระป๋อง
แต่จังใดก็สิกินข้าวเหนียวคือเก่า
กินได้อยู่ดอกยำแควนาคือพี่ป่าเด้อ <laughs> ยำแควนาเอา <laughs> ทางในบ่ต้องยำดอกยำแควนาเออ
อืม
นี่นะโอ้เฮ็ดเองพอได้นี่ได้
แม่ให้หนูปรุงเลยใช่ไหม
ปรุงเลยค่ะ
โอ้บ่นะเมียครัวน้อยทุกคนปรุงเองพร้อมเนาะ
แป้งนัวอยู่ไหนอ่ะ
ยำปลากระป๋องสูตร
อยู่ในซองบักใหญ่
น้องธิดานะคะนี่
ว้าว ไม่ถุงใส่แม่กระปุกเข้ามามีสิ
เมนูลกแขวนะคะ
มันพากัน
เมนูลกแขวต้องกินเมนูอ่อนๆ
เจ้าของยายไปไว้ใส่
แต่รู้สึกว่ามื้อนี้น่าจะบ่อ่อนแล้วเพราะว่า
ง่ายปาน ถุงแค่เนาะ
ซอยพริกใส่น้ำบุนะ
มันมีอันกระปุกอยู่แล้วจะพากันเราไปใส่
ซอยพริกใส่พร้อม โอ
ไม่มีพริก้ไม่อร่อย
อ้าวบ่ มันสิบ่แสบแขวบ่เนาะ
มันไม่เผ็ด
บ่เผ็ดบ่โอ้บ่เหลือบ่นะว่าสุดยอดแม่ครัวหน่อย
บ่เหลือ
เอาเนี่ยจ้าเมนูของน้องธิดานะคะ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งเมนูเฮากันทุกคน เออเมนูเฮาอยู่พี่แหละอยู่ข้างนอกพี่แหละ นี่นี่นี่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่เมนูเฮาทุกคน มื้อนี้ก็เฮ็ดข้าวจี่ทาไข่ตามเคยนะจ้านี่ เฮาใส่ไข่ไก่ทุกคน นี่เฮากระปรุงใส่เกลือเรียบร้อยนะก็เฮ็ดแบบบานๆเฮาเนี่ยทุกคน นี่ตีไข่แล้วก็ใส่เกลือนะแล้วก็ข้าวเหนียวทุกคนปุ่นอ่ะป๊าดฮ้อนๆเลยอ่ะ ฮ้อนๆเลย มา เดี๋ยวลงมือกันเลยจ้า นี่นี่นี่ข้าวเหนียวทุกคนข้าวใหม่เด้อ นี่แซ่บๆเลยทุกคน ข้าวจี่ท่าไข่เด้อข้าวจี่ท่าไข่แฮมแฮม นี่ทุกคน อันนี้ก็คือเป็นสูตรของเฮาเองนะคะ ไม่มีสูตรตายตัว <laughs> นี่กะเอา ปั้นข้าวจี่เลยนี่แล้วก็เอามาขางไฟนะจ๊ะแฮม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 ก่อนจักหน่อยแล้วก็ เดี๋ยวจะมาซุปไข่ทุกคนนี่ตอนนี้ก็คือปิ้งข้าวจี่ให้มันแฮมแฮมก่อน แฮมแฮม แฮมแฮม นี่ พลิกไปพลิกมาอยู่นี่แหละจ้ะ ทางพี่กะ ลวกผักนะคะ ลวกผักกินกับเจียวป่าแล้วก็ต้มไข่ในหม้อเดียวกันเลยทุกคน ส่วนทางพีก็คือคุณแม่เจี๊ยบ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 กำลังผ่านหมักหุ่งเนาะ
จ้า ปานมะคุงค่ะอาหารประจำเฮาขาดบ่ได้เด้
นี่ อาหาร นี่ขาดบ่ได้เด้
อ
เออ นี่ แต่ละมื้อก็กินแต่นี่แหละมังหุง <laughs> เซฟขาดบ่ได้ดิ
อืมขาดไม่ได้ไง
แม่เมนูประจำบ้านของพวกเรานี่แหละ เมนูตำมังหุงทุกคน เซฟ เสียบตา ให้แล้ววันนี้โอ้ยวันนี้ต้องมีฉากให้นะเออเจ้าควันไฟบ่เนาะท่าสิตา
<laughs> สวย หายแล้วหายแล้ว
มีเอฟเฟกต์ มีเอฟเฟกต์นำ มันจึงหายง่าย คุณนะปาดไก่กันพอไก่ เอาไก่ไปนำบ่เนาะ
ไปออกจาก
มีฉากผีปอบ
ออกจาก
เขาตายว่าที่มันเจ้า
ไก่กับเข้าฉากน้ำเขาอีได้มือเศร้าเนี่ย
สากลักไก่
เอาเหรอ
แมนเนี่ยอยู่มองนี่แหละจ้ะ
สากลักไก่เด้ พากันตุ่มไก่เขา
นี่เลยไก่พวกนี้ละ
สองไอ้ลักไก่
ดาราเนี่ยไก่นี่กันนะ
เจ็บคอจังเลย
เอาทุกคนนี่ละจ้า เดี๋ยวเราปิกข้าวจี่แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาซุปไข่กันทุกคน นี่
ใจ มันคนจน มันคนจน เหลือเกิ
โอ้
น
โอ้
โอ้ยนี่คือการร้องเพลง
นี่ของแท้
นี่ของแท้เลย
หลีกลิขสิทธิ์โดยแท้จริง
ใช่
ค่ะโอ้สุดยอด
นะคะ เออ
ของแท้ได้นี่ของแท้
เลยคุณตาแองกี้เบิ
ของ
ได้นี่
ร์ดนะคะ
แท้เด้อ
อันนี้คือผู้ช่วยแองกี้เบิร์ด
ผู้ช่วยแองกี้เบิร์ด
เป็นผู้ซอยอีหลีเด้ในละครก็เป็นผู้ซอย
โอ้
ตัวจริงก็เป็นผู้ซอย
เออ
พูดเป็นผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านมาต่อไปผู้ใหญ่บ้านที่แสดงก็เป็นผู้ใหญ่บ้านจริงเด้ ผู้ใหญ่ตึง
มือสีตึง
ผู้ใหญ่สีตึงก็เป็นผู้ใหญ่บ้านคือกัน อันนี้ผู้ช่วยแองกี้เบิร์ดก็เป็นผู้ช่วยจริงคือกัน ว่าต่อไป ย่ามเล่าอัน บทโหดเล่านี่บ่มันธรรมดาเด้ย่ามเด็กน้อยตีกันนี่เล่าโหดขนาดนี้
แม่นบ่ค่ะ
ตีกันน้ำการทำงานว้าย
โอ้
เห็นหน้านิ่งๆยังสิบ่ธรรมดาบ่ค่ะ
เล่าโหด ป้าโย
อืม
หน้านิ่งๆเอาจริงนะครับเนี่ยมันธรรมดาเนี่ยผู้ช่วยแองกี้เบิร์ด
เออ เอ อเห็นหน้านิ่งๆพี่ก็ฟาดไม่ยั้งใช่ไหมเนี่ย
เนี่ย ฟาดไม่ยั้งนั่นนี่ คือไม่กระบองข้อยหมาแล้วไล่ฟาดไปแล้วเนี่ยมันธรรมดาเนี่ย
อืม
อันนี้ผู้ช่วยแองกี้เบิร์ดครับ เป็นหนึ่งในนักแสดง ในละครเฮาฝากพี่น้องติดตามรับชม ฝากพี่น้องเขามาเชียร์ให้กำลังใจ นะครับผู้ช่วยแองกี้เบิร์ดแล้วก็ ฝากช่องผู้ช่วยแองกี้เบิร์ดน้ำเนี่ยพี่น้องเขามาเบิ่งมาชมน้ำกัน
มันคน
ให้กำลังใจกัน
มันคนจน
สำหรับคนที่มีไฟ
มันคน
นะครับในการที่จะสร้างศิลป์สร้างงาน ยังบ่อิ่มได้เลยนะอีนางหนึ่งกันไหนมาลองไม้กันนะมาลองไม้กันนะ มาลองไม้กันดู เอาคนละท่อนคนละท่อนก็บ่ซอยหน่อยมา
มา
เอาคนละท่อน เอาคนละท่อนคนละท่อน
ขึ้นก่อน
เอาขึ้นก่อน
เอา
เอาผู้ใหญ่ผู้ซอยขึ้นก่อนเอา
เดี๋ยว
กลุ้มใจ
กลุ้มใจจริงๆรักผู้หญิงผู้หญิงก็ไม่รักเอา
เอา
เรา ลองเวอร์ชัน
ลองเวอร์ชันท่านผู้ช่วย
ตามเวอร์ชัน เรามันคนจน มันคนจน
บ่ถึกบ่ถึกเอาลองให้ฟังลองให้ฟังตัวอย่าง
เอา
กุ้ม
กลุ้มใจจริงๆรักผู้หญิงผู้หญิงก็ไม่รัก เรามันคนจน มันคนจน เหลือเกิน
นี่ของแท้นะคะ
ต้นฉบับ
อัน
ในเรื่อง
คุณพี่ผู้ใหญ่ไปจดลิขสิทธิ์ไว้ไปค่ะเพลงเนี่ย
ยังครับ
ต้องไปจดลิขสิทธิ์อ๋อคุณพ่อคุณพี่ผู้ช่วยต้องไปจดลิขสิทธิ์เลยเด้อ
พี่ผู้ช่วยพี่ผู้ช่วย
ข้าวจี่ท่าไข่แซ่บๆเด้อนี่เอามากินข้าวจี่นำกันเด้อจ้านี่ข้าวจี่ กินตอนเช้าทุกคนนี่กินฮ้อนๆเลยทุกคน เอา ตอนนี้ก็คือกำลังเอาข้าวจี่ซุปไข่นะจ๊ะ ตอนนี้ก็คือลูกค้ามาต่อคิวกินข้าวจี่เต็มเลยทุกคน นี่ โอ้ทางพี่ บ่ปะเลยเนาะอันนี้ขี้แห่หั่นนะเอ้า <laughs> หูความลับแล้วหูความลับแล้ว <laughs> เรากินข้าวจี่บ่ ข้าวจี่ เราชิมเด้อ
จีนะคะอร่อยมาก
เอากินแล้วป่ะจ๊ะ
กินแล้วก้อนหนึ่งอันนี้ก้อนที่สอง
ก้อนที่สอง
ก้อนที่สอง
โอ้แม่เจี๊ยบกินข้าวจี่หมดติ๊บหนึ่งคนนี้
เบิดก้อนหนึ่งแล้ว
เอาอ่ะ
<laughs> มีก้อนที่สอง
เดี๋ยวว่าหมดติ๊บหนึ่งแต่ว่าเฮ็ดข้าวจี่หมดติ๊บหนึ่งนี่เฮ็ดสองรอบ
กินข้าวไม่ค่อยอร่อยค่ะแต่กินข้าวจี่
<laughs> โอ้ยได้หยังกินเนาะจ้ะปิ้งไก่ตัวนี่
อันนี้ ปิ้งไก่ปิ้งตับ
ปิ้งตับเหรอ อ๋อมาจ้ะ
ปิ้งหมูปิ้งปลาข้อปลาดุกปลาคอพะนะคอยก็ได้
ปลาดุก มีแต่แนวแซ่บๆตัวดิอ่ะลองกินกับข้าวจี่ให้หนูเบิ่งหน่อยจ้ะ
กินข้าวจี่ป่ะ
โอ้ ยสิตุ้ยบ้านนี่แหละยินข่าวว่าขึ้นหลายกิโลเลย
2 กิโล
2 กิโลบ่เออเป็นจำนวนหลายอยู่ซะละ <laughs>
โอ้นายปรารถนาเลยบัด
ฮะนายหยังจ้ะ
กินเขาก็แซ่บเลยบัด
อ้าวเป็นหยังน้อ
เขาจี้ท้องปั่นเนาะ
ว้าหนูกับโซไปคือกันก็เลยเอือนแล้วตอนนี้ <laughs> ก็เลยมานั่งหมู่เบิ่งอันนั่งเบิ่งหมู่กินนี่แหละจ้ะ
นี่จังไดเนาะบัด
เออเฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้ เฮ็ดข้าวจี่หมดติ๊บหนึงเนาะผู้น่ะติ๊บใหญ่ๆซ้ำนี่แหละไอ้หมดเลย
แล้ว
เฮ็ดสองรอบ รอบละ 6ก้อน7ก้อน
นี่
<laughs> บ่ให้
มาค่ะมากินข้าวน้ำกันกินข้าวน้ำกันข้าวจี้จำปนเด้อบัดนี้เด้อนี่
บ่ให้ตุ้ยได้จังไดเนาะเออ เอา จำปนเด้อค่ะเมนู
บ่จำดอกคุยเอามันยังแซ่บ
มื้อนี้เป็นตาแซ่บหลายหลายเอากินโซ่จ้ะ
มาค่ะ เห็นปรุงปนเอาเองเด้อ
ป่นเองเด้ป่นเองกินเองเด้เนาะ
จางโจโลคือเจี๊ยบนี่ล่ะ
นี่มีแกงหน่อไม้พร้อมแกงหน่อไม้ฝีมือคุณยายนี่
มาเลย
ทอดอันตัวจิรอจิโปม นี่ทอดตัวจิรอจิโปมเนาะเอา
แม่ไปสามรอบแล้ว
สายข้าวแล้วบาทนี่เอาทุกคนมาเด้อมากินข้าวนำกันจ้ากินแล้วก็สิได้เดินทางไปถ่ายทำหนังคือเก่า
ฮัลโหลค่ะพี่ อันกินข้าวเราไปออกเลยค่ะตอนนี้กำลังกินข้าวอยู่
ของหนูมาเบิ่งกันคนนั้นเจ็บแขวลกแขวกินจังไหนเนาะย่ำจังไหนอ่ะย่ำโซ่เนาะรีวิวเนาะ
พี่ได้ไปไหมวันนี้
รีวิวเนาะย่ำทางไหน ย่ำทางนี้โอ้
ทำทางนี้เหรอ
สุดยอด โอ้นะ คุยให้เบิ่งแหน่
หลายรถสองคันบุญว่าแม่น
คุยให้เบิ่งแหน่กินหยังอยู่อ่ะ
ไปเก็บบอกเก็บไม่กินของจ้ะ
เออ เอา โอ้นะ
นาน
ใส่กินโซ่
ตัว
ลกแขวค่ะกินโซ่เนาะ ปาด มันสิยัดลงคอแล้วตอนนี้
โอเคค่ะ จะออกมาหาที่นี่ใช่ไหม
<laughs> เอาหล่นแบบบ่กลืนเลยบ่เนี่ย
เดี๋ยวจะรอ จ้าจ้า
บ่ยำเลยบ่เนี่ย
ค่ะ
พี่ปาดมีเทคนิคเด้ เอาตามพี่ปาดบ่พี่ปาดจะบอก ยำแควน่ะ นี่ยำแควกระต่ายน่ะ
มันย่ำแล้วมันจะไหลไปตรงนี้
คงกินแล้วมั้งแกบอกว่าแล้ว
อ๋อมันสิไปทางปุ่นเหรอ
เดี๋ยวจะออกมาขึ้นรถนะมาสั่น
เอามาเด้อค่ะมากินข้าวนำกันค่ะแซ่บๆค่ะ
มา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 
แม่สงสัย มันพากันไปหิวน้ำแต่เดี๋ยวผมเห็นอย่างอยู่
ปรึกษากันว่าสิกลับมางวดหน้าสิไปจดทะเบียนกันซั่นเด้
โอ้ย
ตามเขาอันนี้ก็
จ้างกับบ่เสีย
ตามเขาได้เปลี่ยนกฎหมายเขาว่า
เอ้
เขาอิสระนะ
ย
จ้างกับบ่เสียเรียกปากหลวงมันบ่มันก้นน่ะ
จดทะเบียน